สวัสดีค่ะ คุณพี่เคยตรวจคัดกรองมะเร็งบ้างหรือยังคะ รู้หรือไม่ใน 1 ปี ประเทศไทยตรวจพบผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ประมาณ 1.9 แสนคนต่อปี หนูบีไม่อยากให้ชะล่าใจ ถึงแม้จะตรวจสุขภาพประจำปีและไม่มีอาการผิดปกติ แต่ถ้ามีประวัติที่คนในครอบครัวเคยเป็นมะเร็งมาก่อน จะมีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไป สำหรับคนที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ควรมีการตรวจคัดกรองมะเร็งเพิ่มเติมนะคะ ขึ้นรถเลยค่ะ หนูบีจะพาไปปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งกันค่ะ ที่โรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพวัฒโนสถ เรามีศูนย์ป้องกันและตรวจค้นหามะเร็งระยะแรกเริ่ม ให้บริการตรวจคัดกรองโรคมะเร็ง ถ้าตรวจเจออาการผิดปกติในระยะเริ่มต้น จะได้รักษาตั้งแต่เนิ่นๆ ช่วยเพิ่มโอกาสในการรักษาให้กลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติอีกครั้งค่ะ มะเร็งที่พบบ่อย มะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งปากมดลูก และมะเร็งต่อมลูกหมาก ตรวจพบบ่อยมากที่สุดในคนไทย แพทย์จะประเมินความเสี่ยงในระดับบุคคล และในระดับกรรมพันธุ์ พร้อมวางแผนเฝ้าระวังให้ในรายบุคคล และถ้ามีสัญญาณบางอย่าง แพทย์จะแนะนำให้ตรวจด้วยเครื่องมือพิเศษ เพื่อวินิจฉัยให้ละเอียดมากขึ้นค่ะ การตรวจด้วยเครื่องมือพิเศษต่างๆ ควบคู่กับเครื่อง PET/CT SCAN ที่เป็นการตรวจด้านรังสีวินิจฉัย ช่วยให้พบความผิดปกติของร่างกายได้ละเอียดและตรงจุดมากยิ่งขึ้นค่ะ ทำให้ตรวจพบการก่อตัวที่ผิดปกติของเซลล์เร็วขึ้นทันเวลา ก่อนเซลล์จะผิดรูปจนกลายเป็นเซลล์มะเร็ง นอกเหนือจากการค้นหามะเร็งระยะแรกเริ่ม ยังเป็นการป้องกันการเป็นมะเร็งได้ด้วย เป็นมะเร็งไม่หมดหวัง ถ้าตรวจคัดกรองตั้งแต่ยังไม่มีอาการ มาตรวจคัดกรองมะเร็งที่โรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพวัฒโนสถกันค่ะ